วิธีต่อ สายไฟเลี้ยววิ่งได้นะครับผม อ่านี่คือสายไฟเลี้ยวของเรานะของรถนะครับผมสีดำคือสายลบนะครับสี อ่าน้ำเงินนี่คือเป็นไฟบวกนะครับผมส่วน ไฟวิ่งนี่เขาจะแถมมาสามเส้นนะครับสีดำก็คือลบนะครับผม สีส้ม สีส้มฝั่ง ซ้ายสุดนี่ก็คือ ไฟเลี้ยวนะครับอ่าตรงกลางสีแดงนะครับผมจะเป็นไฟ daytime นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการมาต่อกันเลยนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เราก็จะตัดกีแล้วก็ พัน เทปนะครับผม หลังจากที่เราต่อเสร็จก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราจะมาเทสไฟกันนะครับผม ติดนะครับ แต่แสงมันจ้านะครับผม นี่นะครับ สวยเลยนะครับผม นี่นะครับไฟเลี้ยวแบบวิ่งได้นะครับ จะติดในโคมมันยากนะครับเลยติดนอกโคมนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการต่อไฟ daytime กันนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ต่อสายไฟ daytime แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปไล่สายไฟข้างหน้านะครับ ของไฟ daytime นะครับผม